อะไรอ่ะ โอ้ พ่อมึงตายพ่อมึงตายพ่อมึงตาย อะไรนะ กูบอกว่าพ่อมึงตายเหี้ย มึงพูดเหี้ยอะไรอะพ่อมึงตายแม่มึงตาย กูโม เหี้ย ไปไกลๆตีนกูเหี้ยกูจะตายแล้วอยู่แล้วเนี่ย เราหนีกันเร็ว Thank you มึงตายตายมึงสอนแอมใช่ไหมตาย เราว่าเราตาย กด F เพื่อไว้อะไร อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง มึงตาย อยู่ข้างหน้าใช่ไหม